สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็อยู่บ้านจ้าบ่ได้ไปสวนเนาะ มื้อนี้วันหยุดบ่ตรงกับผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็เลยบ่ได้ไปสวนจ้า เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะมาอัปเดตเนาะต้นกล้าผักที่เพาะไว้แล้วก็ ผักที่ปลูกในกระถางเนาะจ้าเพื่อนๆแต่บ่ค่อยงามจ้า นี่ก็จะเป็นยอดของ ไอ้ ยอดกิ่งของไอ้บะเขือเทศเนาะที่สุตัดมาจาก สวนมื้อนั้นก็แช่น้ำไว้ก็ทันได้มีหยัง ทันได้มีรากอิหยังงอกขึ้นมาแต่ว่ายอดเพิ่นก็ยังงามอยู่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ ก็ถือโอกาสอัปเดตเดี๋ยวเบิ่งกระทะอันนี้อยู่ ทันได้มีรากจ้ะเพื่อนๆแต่ว่ายอดเพิ่นก็อันนี้อยู่ หลายมื้อแล้วเดะนี่นี่เนาะ นี่จ้ะเดี๋ยวเบิ่งอีกอันหนึ่งอยู่ อันนี้ขึ้นไปเนี่ย รากทันได้งอกจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ทันได้งอกแต่ว่ายอดเพิ่นก็ยังอันนี้อยู่ ยังงามอยู่จ้ะนี่เนาะ นี่จ้ะ เบิ่งนะ ทันได้มีวี่แววจ้ะ ถ้าเพิ่นยังไม่เหี่ยวเนี่ยแต่ว่าไอ้ นี่จ้ะ ยอดนี่เนาะเพื่อนๆคิดว่ายอดนี้จะมาแล้วล่ะรากนั่น เห็นใกล้ๆบ่จ้ะ นี่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้จ้ะเพื่อนๆเนี่ย บ่รู้คือกันเนาะ เนี่ยค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆค่อยเฮ็ดไป เขือเทศจ้ายอดมะเขือเทศเนาะ ตัดกิ่งผักชามไว้ในน้ำจ้ะ แล้วก็ มื้อนี้ก็อากาศดีจ้ะเพื่อนๆประมาณยี่สิบกว่าองศาจ้ะนี่เนาะ นี่แหละ แล้วก็จะมาอัปเดตเนี่ย ไอ้ต้นง่าสีเขียวสีแดงที่ปลูกในกระถางไว้เนี่ยจ้ะ มีรอดต้นเดียวจ้ะเพื่อนๆรอดอยู่ต้นเดียวเนี่ยเห็นบ่ สีแดงตายหมด เนาะเพิ่นบ่ได้แดดจ้ะเพิ่นมักแดดเนาะ ก็รอดมาแค่นี้ก็ดีใจแล้วจ้ะเพื่อนๆเราก็ได้เรียนรู้เนาะ ต้นง่าสีเขียวสีแดง ย้ายปลูกในกระถางเหลืออยู่ต้นเดียวจ้ะเพื่อนๆเหลืออยู่ต้นเดียว แล้วก็ มานี่ก็จะเป็น นี่จ้ะ ต้นบักถั่วดินจ้ะงอกขึ้นมาแล้วจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยว ไอ้จะได้ไปหาหม้องปลูกเพิ่นจ้ะเนาะ นี่จ้ะต้นบักถั่วดินก็ทันได้งอกหมดดอกจ้ะแต่ว่าก็เป็น เบิ่งแหน่ เนี่ย เป็นใบตะเปาะตะแปะขึ้นมาอยู่จ้ะเพื่อนๆ อันนี้ต้นนี้จะเกิดก่อนหมู่ นี่จ้ะก็ได้ สิได้ทยอยเอาไปลงที่สวนจ้า จะเป็นต้นกล้าของ หมากถั่วดินจ้าแล้วก็นี่จะเป็นเนี่ย แตงกวาญี่ปุ่นทรงเลื่อยว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เดี๋ยวเราจะได้เนี่ย จนว่าเพิ่นปลงใบที่สามแล้วจ้ะเพื่อนๆยังบ่มีเวลาได้เอาไปลงที่สวนเลยเนี่ย นี่จ้ะ แตงกวาพันธุ์ญี่ปุ่นทรงเลื่อยจ้า จะได้ไปหา หม้องปลูกเพิ่นเนาะ นี่จ้ะ แล้วก็ถัดกันไปนี่เนาะ มาตรงนี้ก็จะเป็น นี่จ้ะผักบุ้งจ้ะผักบุ้งก็งอกงามแล้วเด้อเพื่อนๆ จะได้ ไปนี่หาหม้อง ปลูกให้เพิ่นคือกันจ้ะ นี่จะเป็น ผักที่ว่าเราซื้อเมล็ดเพิ่นมาเพาะ แล้วก็จะเอาไปปลูกต่อเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆเบิ่งนะผักบุ้ง เนี่ย เดี๋ยวจะได้ไปหา หม้องปลูกเพิ่นแล้วจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่จ้ะ นี่แหละ แล้วก็ถัดกันไปนี่ก็จะเป็น ไอ้ ถั่วแขกทรงเลื่อยจ้ะเนี่ยเพิ่นขึ้นใบที่สามแล้วจะเป็นแฟนนี่เนาะ จะเป็นบวบจ้ะบวบ อันนี้ก็จะเป็นถั่วแขกทรงพุ่มจ้ะ ถั่วแขกทรงพุ่มเนาะที่เราได้อันนี้ ไอ้ เพาะไว้มื้อนั้นเนี่ยมื้อนั้นที่สุเพาะในไอ้ ถาดถาดเพาะนะจ๊ะเพื่อนๆ เพาะในถาดเพาะจะบ่ค่อยอันนี้จ้ะเนี่ยเบิ่งนะ แล้วก็สุกก็ได้ย้ายจากตรงนี้มาใส่ในกระถาง เวลาเราอั่นกระถางของไผของมันเนาะ เวลาเราไปเอาไปปลูกที่สวนเนี่ยก็จะได้สะดวกในการ เอ่อเอาลงปลูกลงปลูกเลยจ้ะเนาะ ก็บ่ยากจ้ะก็ดินดินเพิ่นนี่แหละดินจากตรงนี้แหละ ก็ใส่ลงไปในกระถางตรงนี้แค่นั้นแหละจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่จ้า เพื่อนๆเบิ่ง ไอ้ มะระสุกะ นี่จ้ะ เกิดขึ้นมาเรื่อยๆถั่วพูท่านได้เห็นอีหยังโผล่ขึ้นมาเลยปีนี้จะได้ปลูกปะเนี่ยนี่จ้ะ เพราะถั่วพูกับมะระเนี่ยเพาะพร้อมกัน แต่ว่าถั่วพูนี่ท่านได้ขึ้นมา ขึ้นสามต้นที่เอาไปปลูกอยู่บ้านย่าแค่นั้นแหละจ้ะ นี่เนาะ มะระจ้าแล้วก็ นี่เนาะเพื่อนๆเพิ่นก็งามอยู่ เป็นถั่วแขกทรงไอ้ทรงเลื่อยว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆแต่สุรู้สึกว่า ไอ้ ต้นมะเขือเทศนี่ เพิ่นบ่ค่อยงามจ้ะ อันนี้เริ่มจะเป็นดอกบ่ฮึจั่งใดนี่แหม นี่เนาะจ้ะเพื่อนๆนี่ตรงนี้ เพิ่นจะบ่ค่อยงาม นี่จ้ะอันต้นนี้จะเป็นที่ว่าเพิ่นเกิด ในกระถางตรงนี้สุก็ปล่อยให้เพิ่นใหญ่มาแล้วก็ เอาดินเปลี่ยนให้เพิ่นเรื่อยๆจ้ะ นี่เนาะทันได้มีหยังเลย ทันได้เป็นดอกก็เนาะอันนี้แม่นดอกเพิ่นบ่นี่นี่จ้ะ นี่เนาะ แล้วก็เป็นต้นกล้วย ที่ยายข้างบ้านเพิ่น ยายข้างสวนเพิ่นเอาให้เนาะจ้ะ ที่สุก็เอามาชำไว้ในกระถางนี่ ก็เกิด ใบใหม่ขึ้นมาแล้วจ้ะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะต้นกล้วยบ่รู้ว่าต้นกล้วยอิหยังแต่เพิ่นเอาให้ เนี่ยก็จะได้ เอ ไปหาหม้องลงให้เพิ่นอีกอยู่สวนเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ถั่วฝักยาว ที่ว่าเราเอา อันนี้จ้ะ เปลือกเพิ่นน่ะเอามาตากแดดไว้แล้วบัดนี้สงสัยเพิ่นจะมีเมล็ดติดนำ นี่เพิ่นเกิดเองจ้ะเพื่อนๆบ่ได้เพาะจ้ะ เกิดเองเพราะว่าเราเอา เนี่ย ใบ แล้วก็กากผักต่างๆนี่จะเอามา ไอ้กลบหน้าดินให้กระถางนี่จ้ะสงสัยเพิ่นจะอยู่ใน ในเปลือกเพิ่นเนาะเพิ่นติดเปลือกมานี่จ้ะ เดี๋ยวจะปล่อยเพิ่นไว้นี่แหละแล้วก็จะปลูกไว้นี่แหละจ้ะ นี่เนาะจะเพิ่นเป็นถั่วฝักยาว ที่ได้จากสวนจ้ะแต่ว่าบ่ได้เพาะเพิ่นเกิดเกิดมาในกระถางสิละ เอาเศษผักเศษไข่เศษอีหยังนี่จ้ะ เอามากลบหน้าดิน ให้กระถางเพิ่นเพิ่นก็เลยเกิดมาในนี้เนาะ จ้ะเพื่อนๆอัปเดตผักเบิ่งนะ นี่จ้ะ โอ้สะออนต้นกล้วยเนาะ มักอยู่หม้องจั่งซี้บ่น้อ ถูกแดดแหน่บ่ถูกแดดแหน่นี่ งามขึ้นมาเลยจ้ะ ปลูกบ่ได้กินหน่วยก็บ่เป็นหยังจ้ะเอาใบเพิ่นเนาะมาห่อมาเฮ็ดขนมจ้ะเฮ็ด ห่อหมกจั่งซี้ก็ได้จ้ะ อันนี้ก็จะเป็น ไอ้หอม ไอ้ที่ได้จากสวนของเฮาน่ะจ้ะผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็เอามาปักๆไว้เนาะ นี่จ้ะงอกขึ้นมาอยู่เดี๋ยวจักหน้อยให้อากาศเพิ่นเย็นๆจักหน้อยนี่จ้ะก็จะได้เอาหอมที่เฮาได้จากสวนของเฮาเอาไปลงปลูกนี่จ้ะเนี่ยเวลาบ่มีผักอีหลีก็ได้เด็ดกินอยู่จ้ะเพื่อนๆเนาะปลูกเอาไว้ผักก็จะบ่ค่อยงามปานใดนี่เนาะเพื่อนๆหลังบ้านสูน่ะเพิ่นจะบ่ค่อยถูกแดดปานใดดอกจ้ะปลูกผักก็จะบ่ค่อยอันนี้อันนี้เป็นต้นหมากทับทิมจ้ะเพื่อนๆหมากทับทิมนี่สุอันพอเพิ่นปลงยอดใหม่มาเรื่อยๆสุก็จะเด็ดเด็ดไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆเนี่ยสุจะเด็ดยอดเพิ่นเห็นบ่เพิ่นจะปลงใบยอดใหม่ขึ้นมาตรงนี้สุก็เด็ดไอ้ก้านไอ้กิ่งนี่คือกันจ้ะสุเด็ดยอดตรงนี้เพิ่นก็จะแตกมาเป็นสองยอดคืออยากให้เพิ่นเป็นพุ่มเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆอยากให้เพิ่นเป็นพุ่มให้เพิ่นเป็นต้นทับทิมเตี้ยๆแหมอยู่บ้านย่าสุก็ไปทยอยเด็ดยอดให้เพิ่นเรื่อยๆจ้ะนี่จ้ะเนาะหมากทับทิมสีแดงจ้ะสีแดงซื้อเพิ่นมากินเนาะนี่แหละเพื่อนๆโอ้แก้วมังกรสุก็เริ่มงามแล้วอากาศเริ่มร้อนแล้วเพิ่นก็จะชอบเนาะแตกใบแตกอันนี้ขึ้นมาใหม่แล้วเห็นบ่นี่จ้ะเบิ่งนะต้นนี้จะรอดบ่เนี่ยโอ้ต้นใหญ่ขึ้นมาอยู่จ้ะเพื่อนๆแก้วมังกรที่เพาะจากเมล็ดจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะนี่จ้ะอันนี้ก็จะเป็นต้นพริกจ้ะเพื่อนๆพริกที่กาไว้พริกที่ปลูกที่สวนก็จะบ่เคยรอดจ้ะนี่เนาะเดี๋ยวเฮามีเวลาเฮาจังจะได้ไปปลูกซ่อมจ้านี่แหละจ้ะเพื่อนๆเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอัปเดตนี่ก่อนนะต้นบักฮุ่งจ้าเพื่อนๆต้นบักฮุ่งที่ย้ายกระถางให้เพิ่นมื้อนั้นเนาะก็รู้สึกว่าจะรอดมีอากาศอาการรอดน้อยจ้าเนี่ยเบิ่งนะคิดว่าจะโอเคอยู่นะคิดว่าเนาะปลูกบักฮุ่งบ่ได้กินจักเทื่อเพื่อนๆลองไปเรื่อยๆจ้าลองไปเรื่อยๆนี่เนาะนี่จ้ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็มาอัปเดตต้นกล้าผักมาอัปเดตผักที่ย้ายในกระถางเนาะบางชนิดก็รอดบางชนิดก็บ่รอดจ้ะนี่จ้ะค่อยๆเฮ็ดไปจ้านี่จ้ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ